เปิ้นเมธิยะมาแล้วติ
แม่มาหรอตีแม่เอิดมึงดู
ก็ดัง
ธรรมิกถาณวโรโอกาสบัดนี้ย้อนกล่าวถึงเมธิยะ หลังจากที่ได้รับมอบหมายทำกสิกรรมที่นาของตัวเองทุกๆวันอย่างขมักเขม้นอย่างขันแข็ง แล้ววันนี้เอกทิวสาง รอคอยอาหารจากผู้ที่เป็นน้องสาวคือภาวดีไม่เห็นเข้ามาส่งข้าวปลาอาหารแต่ยัง เหมือนเดิมก็จึงได้เดินทางย้อนเข้ามาสู่ที่บ้านของตนเมื่อมาถึงแล้ว เมธิยะได้ยินเสียง สนทนาพาทีระหว่างผู้ที่เป็นมารดากับน้องสาวเมธิยะก็จึงได้ออกเอ่ยเผยวาจากล่าวร้องเรียกถามไปว่า แม่เอ้ยแม่คุณแม่ครับ
อ้าว
แม่เอ้ย
ผู้ใดเป็นแม่มึงเมธิยะ
อ้าว
เฮ้อ
กับผมนี่ละเมธิยาลูกไส้ของเจ้านี่กลับเขามาเงื่อนมาสั้นนี่ตอนนี้นะมันบายแล้ว
ปัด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 
ผมถาผ้าว่าดีว่าให้มาส่งเขาส่งน้ำเป็นหยังคือจะบอกมาส่งเขาส่งน้ำอยู่ว่าให้ไปหน้าคือตะกี้ตะกอนแม่นไปดีแม่นไปหาเลาะหลินทางไหนล่ะแม่ผ้าว่าดีลูกสาวหลาเจ้านั่นแม่เอ้ย
บ่ไปส่งจังไดแม่บอกตั้งแต่แม่กลับมาจากจังหันคนนี้เดี๋ยวเนี่ย
อ้าว
มันก็เฝ้าแตงหาไป ว่า แม่ พระวดีที่ไปส่งเขาพี่เมธิยาก็เด้อย่านเพิ่นหิวพะนะ ปาดโทษปาดโทษ เจ้าบ่ต้องแสดงตีสองหน้าดอกเมธิยา
อ้าว คุณแม่ฟังเหตุฟังผลสะกอนอันที่ผมเข้ามานี่ล่ะผมมานำถามหาน้องหานงว่าเป็นหยังคือบ่ไปส่งเขาส่งน้ำสันเด
บ่ต้องถาม เขาไปส่งแล้วเจ้าหู้หยังบ่
หูอันไหนล่ะแม่
เจ้าแหนมเบิง หน้าผ้าวดีเบิง
เอ้า หน้าผ้าวาดีใส่เขามาใกล้ๆเบิ่งก็ดูผ้า แม่นหยังคือยังขุมตาแหล่ขุมตาดำขุมตาซ้ำเปื่อยๆไปล้มคุบต่อหรือว่าไปถือสนน้องผู้ใดมาล่ะนั่งเอ้ย
เจ้า มาทำตาบอกเป็นแต่เมธิยะสนน้องเจ้าหน่อยตัว
เอา ส่วนน้องไอ้อยู่ใส่ส่วนน้องไอ้ก็คือยังอยู่น้ำไอ้ที่บ่ได้ไปอยู่น้ำเจ้าจังได
นั่นแล้ว ป้าวาดีไปส่งเขาพ่อตะน้องตรงว่าเจ้าตุ้มเจ้ากอดกันเล่นกันได้เจ้ากับไปนั่งก็ดงป้าวาดีจีนทำตาป้าวาดีจุดตาตูมตัว
อ้าว ล่าเอ้ยค่ำเอ้ยตั้งแต่เช้าจนมาหอดกระเท่าปานนี้ ไอ้บ่เคยเห็นหน้าค่าตาพ่อเถื่อสิมาบอกมาว่าสิมาหาว่าไอ้ไปขาไปตีเจ้าได้จังไดผ้าเอ้ยเว้าผิดละเว้าไม่เด้อนางเด้อ
ไปเสียมันนะแม่ถ้าทาบอกไปซื้อแม่
เมธิยะ
ครับ
เจ้าจำได้บ่ ก่อน ที่แม่ที่บอกให้พวกเจ้าไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านั่นแม่นบ่ ตอนภาวดีบอกว่าสิมาขอมูลมั่งสังขยาแม่นบ่ขอที่ให้ที่นา
แม่น ครับ
แม่บอกว่าให้สร้างคนงามความดีให้แม่เห็นก่อนคันผู้ใดสร้างคุณงามความดีได้ แม่ก็จังสิโยกไข่คันผู้ใด เป็นลูกบ่ดับบ่ดีบ่ฮู้จักสร้างคุณงามความดีก่อการวิวาทกับพี่กับน้องแม่สิไล่หนีแม่นบ่
ผมเจอได้ผมจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม่เอ้ยผมเห็นน้ำทำตามปฏิบัติมาเนี่ยบ่ได้เขินบ่ได้ขาดจักเทื่อ
บ่ได้ขืนบ่ได้ขัดจังไหนภาวดี เป็นจังไหนบัดเดเจ้าเห็นแล้วแม่นบ่ เอาแบบนี้
เอาจังใดแม่
เมธิยะ เจ้าน่ะเป็นคนบ่ดับบ่ดี
อืม
บ่สมกับแม่ที่เลี้ยงเจ้ามาแล้วก็ ไปบวชไปเรียน เจ้าก็คิดว่าเจ้าเป็นคนดีเป็นทิศเป็นผู้รู้ เอาไปเอามา เจ้านั้น ต่อหน้าแม่น่ะบอกไปอีกอย่างหนึ่ง รับหลังแม่น่ะเฮ็ดไปอีกอย่างหนึ่งเจ้าเห็นบ่น้องสาวคนน้อยๆจังเสีย
ขาเข้ามาหนีรถแม่
เจ้าเป็นหยังจังไปเฮ็ดเขาจังสั่นเอาแบบนี้ภาวดีโอ้
แม่ครับ แม่เอ้ยขั้นแม่สิตั้งใจฟังตั้งใจปัก ต่อคุณงามความดีของภาวดีแม่สิมาใส่ไล่ป้ายเสียมาขีดเส้นซึ่งคุณงามความดีของเมที่อยากออกแล้วผมก็บ่ได้ขืนบ่ได้ขัดคำบอกคำจ่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตั้งแต่ว่าแม่สิพินิจพิจารณาแม่เห็นสมเหมาะสมควรจังใดให้แม่ตัดสินใจเอาโลดผมพ่อสิหูอยู่ดอกว่าความหักความแพง ความอิจฉาริษยามันเกิดมันบังเกิดแต่ละคู่แต่ละคนมันบ่คือกันดอกแม่
เอาแบบนี้เมธิยะ นับจากมื้อนี้ไป ที่ให้ที่หน้านั่นแม่ได้ยกให้ภาวดีน้องสาวเจ้าเบิด
แม่เอ้ยเจ้าลืมละตีเจ้าเสียจังสี่มันก็บ่ถือบ่ต้องดอกเจ้าจื้อเจ้าจำคำบอกคำว่าคำบอกลังสั่งสอนของอีพอได้บ่ว่ายายเอ้ยยายตัวคันว่าข่อยบ่ยื่นบ่เหย้าน้ำอีหลีให้หน้าตากาเงื่อนสั้นบ้านซองทรัพย์สมบัติปสถานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นให้เจ้าจัดเจ้าสรรเด้อแบ่งออกเป็นสามสัดสามส่วนส่วนที่หนึ่งเป็นของเมธิยะส่วนที่สองเป็นของภาวดีส่วนที่สามก็คือเบี้ยเผาผีตกเป็นของเจ้าขันผู้ใดเลี้ยงเจ้าตายข้าเขาเนาข้าขาการยกสาทรัพย์สมบัติปสถานส่วนนี้เอาให้ผู้ที่เขาเบิงเขาแย่งเขาได้สร้างน้ำทำบุญย่ำเวลาเจ้าลมเสียหายหรือว่าใครตายเสียจากกเฮ็ดให้ได้สมดำดังกันเจ้าเสียมาแยกมาแย่บอปั่นเป็นสัตว์เป็นส่วนก็แล้วแต่แม่สิพินิจพิจารณาตามจิตตามใจของเจ้าก็แล้วกันเด้อแม่เด้อ
เอาแบบนี้เมธิยะ เจ้านั้นทุกสิ่งทุกอย่างแม่เห็นประจักษ์ด้วยสองตาของแม่ เพราะฉะนั้นนับจากเมื่อนี้ไป เมธิยะ เจ้าผ้าเมียผ้าลูกเจ้าสิหนีไปใส่ก็ไปซะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของภาวดี
อืม
ที่ให้ที่หน้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของภาวดี
อืม
นับจากเมื่อนี้เจ้ากับแม่เนี่ยขาดกันเจ้าพาเมียเจ้าหนีไปซะเดี๋ยวนี้
อืม นี่มันตายโลดแม่คนบ่ดาบ่ดีนะแม่ใหญ่
แม่เอ้ย
อืม
ลูกชายเมธิยะ
คนบ่ซื่อบ่สัตย์ต่อพ่อต่อแม่ตัวนั้น
น้อมรับคำติชมของผู้เป็นแม่พร้อมที่เสียน้ำทำตาม ก่อนสิออกจากเฮือนจากซ่านออกจากบ้านจากซองก็ขอ อำนวยอวยพรอวยไส้
อืม
ถ้าบ่ได้มุ่นมรดกตกทอดอีหลีก็ขอให้แม่จงประสบแต่ความสุขความเจริญอยู่กับลูกสาวหล่าของเจ้าให้คำให้คูณให้เบิ่งให้แย่งให้ทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจของแม่ก็แล้วกันเด้อผ้าเด้อ
เขาเป็นคนดีอยู่แล้ว
อืม ไม่ตาสักตายโลด
บัด นี้ เอา ลาไหนตอน นี้ เป็นปางแขน ละเมียเอ๋ยเสียนละกำเอ๋ยซ้ำสอกเอียงซ้ำสอกเอียง เมื่อได้ หู กันละความเอียงว่าเมียเป็นหักตั้งแต่น้องบ่แลจองดอกเบิ่งตน บ่คือเขา
อืม
บ่คือ เขา คันเลกตน เอาเมียใหม่เข้ามาแฝง และเพียนจนว่าหมดกรรม ลังเฮงขันแต่งตามออกจน เสีย และคำผิดเลิศลิ้น บอกเคยเรา เฮา ตัวเดียวเอ้ยบอกเคยย งบ่เคย ยอม โอ้ยเด้น้องหากคุณเมียของเจ้าของซ้ำกะผมข้างเก ฝากกันย่อยองให้กว่ายัง คำบอดีอันเสียบัง โอ้
จะไปให้คนบ่ดีได้ไหมยาย เอา ไปแล้วฮะนี่ คนบ่ดีจัง
ลาคำบัวดี อาศัยบัง เอาขี้ขังน้อปิดตา ตัวเป็นชายตัวเป็นชายบ่ไว้ปีนขันปากลมบ่เคยลวง เวียกงานยังน้อ นั้นทั้งปวงได้ทนส่วนละยังว่าหนักหรือเบานี่น้อมเอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง เมียพนับมือต่างเสือเตียดทางขาเลผู้น้องจึงมองสอ เก้าใจ มอละดกพันบัวให้ เมียเสียเรื่อง
มันก็บ่เป็นตาหายหาย แม่บอกแม่สอนว่าพาน้องไปสร้างไปแปลงเอาเด้อรับปากอย่างดี
ลำมอ
บัดเอาอีหลีละไปตีน้องตีนงู
ละด กเป็นมอให
คำสอนของแม่เจ้าเป็นอย่างจึงลืม
้ เมียเสียเรื่องบ่เคยขอมาดีใจ เด่นน้อง มาดีใจเด่นน้องเพราะว่า
แม่เห็นเขาเป็นผู้หญิง
ทำอดีตแล้ว
ก็ฝากฝังไว้กับเจ้า เอาไปเอามาเจ้าเป็นอย่างจึงเห็นจังสี
เมียเอ๋ย ละเมียเอ๋ย ว่าสิกินเนื้อหัวแหว ผัดไปเจอ หัวมันแก้วเกี่ยวเปียวกันเมียงเนา
มิตรสิได้กินค้อนแล้วแบบนี้
พระ บ่ให้กะบ่เอา ติน เมืองนี้ ขันอยู่แล้วคงหาได้กันบ่ตาย ละเมียที่ยาเอ๋ยพาเมียใหญ่ ออกไปอยู่ลำมังสอง หาแก็บตองมามุง กันแก็บฟางน้องกันติดแอม แถม แนวปู หับห้อง ฟ้าแก็บตองเอ้ยฝากไม่ไผ่ ฝากไม่ไผ่ จนอยากกะสุขใจ เพราะว่าเมียกะบอดยุ่งขันยามบ่ผัดห้องกัน แต่มือนั้นหอดมือนี้ทำหน้าที่ขันเมียผัว ยกครอบครัว และฐานะจนได้เฮือนมุงแปน แถมแนวปูหับห้อง ฟ้าแก็บตองเอ้ยฝากไม่นาปัน ไม่เสียนปันไม่เอ้ยเทียน ด้วยว่ามีความเพียรจึงเจริญองค์เก่าจึง